อยู่เหมือนกันดิฉันเห็นข่าวอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนหลังอะดิฉันก็ไม่ได้ตามช่องช่องแปดแต่รู้ว่ามีคนที่เขาแบบว่าอ่านข่าวกับพี่พุทธอภิวรรณอ๋อนอนหลับไปเลยแสดงว่าภาวะหัวใจล้มเหลวใช่ไหมคะ เป็นภาวะหัวใจล้มเหลว แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะขอให้ไปสู่สุคตินะคะ เนี่ยทุกคนชีวิตมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนจริงๆแบบนี้แหละการดูแลสุขภาพสำคัญการออกกำลังกายสำคัญการพักผ่อนสำคัญ นั่นแหละแต่ถึงให้เราออกกำลังกายแล้วพักผ่อนแล้ว นะมันมันไม่รู้หรอกโลกใบนี้พระเจ้าถึงบอกไงว่าชีวิตเปรียบเหมือนกับภาชนะดินน่ะ ร่วงหล่นก็แตกง่ายเออนั่นแหละ ใช่ถ้าอดนอนน่ะใช่ใช่ใช่สำคัญที่สุดเลยคือพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ พักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อคืนยังอ่านข่าวกับคุณพุทธอยู่เลย อืมดิฉันเห็นเขาอันนี้ลงลงอยู่เหมือนกันค่ะฟังเพลินมีความรู้แสดงความเสียใจด้วยนะคะแสดงความเสียใจด้วยค่ะ อืม อ่าหนึ่งบ้านให้หน่อยได้ไหมคะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะเออทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยทันทีนะคะใจดีก็ขอหนึ่งออเดอร์ให้แม่ค้าด้วย แพรรี่พักผ่อนเยอะๆนะพักผ่อนเยอะพี่เนี่ยเพิ่งตื่น โอ้อายุเท่าๆดิฉันเลยอะ รุ่นรุ่นดิฉันเลยอะสามสี่สามห้ารุ่นรุ่นกันอะ อืม คนมีชีวิตก็ลำบากต่อไปไม่ลำบากหรอกอย่าไปมองว่ามันลำบากชีวิตมันก็คือการดิ้นรนต่อสู้ค่ะนะ ชีวิตมันคือการดิ้นรนต่อสู้เราก็ใช้ชีวิตไปให้เต็มที่แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุข หาความสุขในแบบของเราในแบบที่เราหาได้ทำได้ ของเราไปนะคะ อืมคนถ้าจะไปก็ห้ามไม่ได้มันห้ามไม่ได้หรอก นะ ความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายพระพุทธเจ้าบอกความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย นะ ถึงถึงเวลาถึงเหตุปัจจัยที่มัน ที่มัน พร้อม เราทุกคนก็มีสิทธิ์ตุยได้ทุกคน ไม่ว่าใครทั้งนั้น นะ แต่พระเจ้าถึงบอกว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะ อัปปมาเทนะสัมปาเทธาเห็นไหมพระเจ้าบอกอะวันที่ปรินิพพานพระเจ้าบอกขยะวยธรรมาสังขาลาอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติ นะสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีการสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดาขอเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คำว่าไม่ทำทำความประมาทให้ถึงพร้อมคืออะไร เออ พระเจ้าบอกว่าขยวยธรรมาสังขาลาอัปปมาเทนะสัมปาเทธาตินะสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาฉะนั้นเธอทั้งหลายก็จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คำว่าทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมก็คือ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะให้มันเยอะๆทำความเพียรทำกิจที่ควรทำ ถ้าเป็นพระก็ทำความเพียรเพื่อบรรลุธรรมถ้าเป็นฆราวาสก็ทำกิจที่ควรทำทำหน้าที่การงานให้ดี ทำสิ่งที่เกื้อกูลตนเองเกื้อกูลคนอื่น เออมีชีวิตอยู่ให้รู้สึกว่าเหมือนตายวันนี้ก็ไม่เดือดร้อนใครอ่ะ เออเหมือนตายวันนี้ก็ ก็พร้อมที่จะตายได้อย่างเงี้ย นั่นแหละ คือเป้าหมายของการมีชีวิต อืมเราไปเราก็ไม่ทุกข์ร้อนใจคนอยู่ข้างหลังก็ไม่ทุกข์ร้อนใจ นั่นแหละแค่นี้อ่าฟังเทศวันอาทิตย์ดีมากขอหนึ่งบ้านก่อนได้ไหมล่ะขอหนึ่งบ้านก่อนกดตะกร้าให้หน่อยกดปลาให้หน่อยขอบคุณค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันใจกดกดตะกร้าให้หน่อยแล้ว ฮัลโหล I love TikTok กดตะกร้าให้หน่อยไป ขอหนึ่งบ้านขอหนึ่งบ้านขอหนึ่งบ้านค่ะ ออเดอร์แรกอินทรีแดดเดียวมีทุเรียนทอดมีทุเรียนทอดก็เกรด A พรีเมียมนะคะจิ้มตะกร้าให้ได้เลยกดตะกร้าให้หน่อยขอบคุณทุกคนที่เคาะใจให้ด้วย หนึ่งหมื่นหกพัน ใจ หนึ่งหมื่นหกพัน ใจ เออ หนึ่งหมื่นหกพัน ใจสักหนึ่งบ้านนะคะไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มาแล้วอยู่แล้วขอสักบ้านหนึ่งนะคะเอาสินค้าลงตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินด้วยขอบคุณค่ะขอหนึ่งออเดอร์นะคะ สนใจพิมพ์รหัสได้นะคะ อืม ขอบคุณที่อุดหนุนจ้า กดแล้วอ่าออเดอร์แรกมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะออเดอร์แรกมาแล้วไป
ด่วนทุกคนนัก
ไปไปออเดอร์แรกมาแล้วนะคะออเดอร์แรกของวันนี้เลยกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะออเดอร์แรกที่ได้เกิดขึ้นนะวันนี้กินแล้วตาแดง อะไร อะไรกินแล้วตาแดงตามหลังคืออะไร หนึ่งบ้านนะคะเออคุณพี่จ๋ามาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วได้แล้วออเดอร์หนึ่งแล้วขึ้นฮอตแปดแล้วขึ้นฮอตแปดแล้วสวัสดีเจ็ดร้อยคนด้วยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะยินดีค่ะพยายามอ่าสองออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะอืมสองออเดอร์แล้วแม่ สองออเดอร์มาแล้วนะสองออเดอร์มาแล้วสองออเดอร์มาแล้ว ขอหนึ่งบ้านนะคะให้หน่อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านขอหนึ่งออเดอร์ให้หน่อยขอบพระคุณค่ะ ติดตาม creator ไลฟ์แล้วติดตาม creator ไลฟ์แล้วมาเลยกำลังดูสินค้าหมายเลขสองเออไป ช่วยกันช่วยกันกดช่วยกันอะไรไปเด้อ นะคะคุยกันได้นะช่องนี้คุยกันได้ bye bye นะทุกคนก็ วันหยุดอะอย่าอะไรมากวันหยุดก็พักผ่อนคุณหมูตุ๋นสวัสดีค่ะปลาน่ากินก็กดตะกร้าให้หน่อยสิช่วยภาคใต้ยัง <laughs> พวกมึงนี่ไม่ตื่นมากูขี้เกียจด่าไปไปรีบรีบใส่หัวออกไปก่อนที่กูจะกูจะบล็อกมึงกูขี้เกียจ กูขี้เกียจคุยกับพวกที่แบบว่า วันวันชีวิตไม่มีหาอะไรละหาปั่นตามช่องนั้นช่องนี้น้องนัทช่องแปดเสียแล้วแพรรี่รู้จักไหมไม่ทันได้รู้จักกันค่ะเพราะว่าดิฉันออกมาก่อนนาน สองปีสามปีอะ พี่เขาอาจจะเพิ่งเข้าไปตอนหลังแต่ว่าถ้าคนที่ทำงานกับพี่พุทธที่ดิฉันรู้จักก็คือ ใครนะอีกคนนึงอะ อีกคนนึงอะใครนะนั่นนะเคยสัมภาษณ์เขาที่เขาย้ายมาด้วยกันน่ะ อีกคนนึงอะใครนะ คนนั้นก็เก่งนะคนนั้นน่ะ ก็คือใครนะจำชื่อไม่ได้เขามีจะมีเออเออคุณไอซ์คุณไอซ์ถ้าไอซ์อ่ะรู้จักค่ะเพราะว่าเคยไปสัมภาษณ์เคยทำรายการสัมภาษณ์เขาแต่ว่าแต่ว่าของพี่คนเนี้ยไม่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 รู้จักแต่เห็นเขาทำงานกับพี่พุทธอยู่ถ้าทำงานกับพี่พุทธได้ก็แสดงว่าต้องเก่งมาก แต่นั่นแหละทุกคนเนี่ยแหละพระเจ้าถึงสอนไง ถึงสอนไงนะขยะวยะธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทธาติ สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีอันสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดาขอเธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นะความตายไม่มีเครื่องหมายไม่มีนิมิต ไม่สามารถบอกเอาได้หรอก ว่า จะตายวันนี้จะตายพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก ดังนั้นพระเจ้าถึงสอนให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาทเร่งทำความเพียรถ้าเป็นพระก็ต้องทำความเพียรให้บรรลุธรรม ให้ได้ถ้าเป็นฆราวาสก็ต้องทำกิจที่ควรทำ ที่เกื้อกูลตนเองเกื้อกูลคนอื่น ต้องมีชีวิตอยู่ให้รู้สึกเหมือนว่าอยู่ก็ได้ตายก็ไม่เสียดายอย่างเงี้ยใครที่สามารถมีชีวิตอยู่แบบที่มีความรู้สึกว่าอยู่ก็ได้ตายก็ไม่เสียดายน่ะคนนั้นก็คือคนที่ ที่ ใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าแล้วแหละ นะ แต่นั่นแหละเหตุปัจจัยเนาะมัน เออเหตุปัจจัยอ่ะ เนี่ยเขาถึงบอกไงการตรวจสุขภาพก็สำคัญเนี่ยปีนี้ฉันถึงไปตรวจสุขภาพประจำปีไงเพราะเราไม่รู้หรอกบางทีเราทำงานหนักเราทำงานหนักเราเผลอไผลคนเรานะชีวิตมันเรายังคิดว่าเราแข็งแรงไงวัยสามสิบสี่วัยสามสิบห้าเราแข็งแรงมากแต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันซ่อนอยู่ในสุขภาพร่างกายเราบ้างของข้างในเรามองไม่เห็นไงหัวใจเราปกติไหมตับไตไส้พุงเราโอเคหรือเปล่าการพักผ่อน การหลับนอนการออกกำลังกาย balance ไหมอะไรไหม เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราไม่รู้ทุกคนก็ไม่รู้หรอกคนเสียชีวิตเขาก็ไม่รู้ทุกคนก็ นะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นปรารถนานะบางคนก็อยากจะทำงานอยากจะขยันทำงานอ่าทำงานในช่องแล้วก็อ่ะ อยากให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอ่ะก็กลางคืนก็ทำงานต่ออีกอะไรอีกแล้วก็ โรคที่คนยุคใหม่กำลังเป็นกันเยอะมากก็คือพักผ่อนน้อยอะไรน้อย แล้วบางทีเรามีโรคประจำตัวหรือมีอะไรบางทีเราไม่รู้ไงคะทุกคนนั่นแหละ นะ เออ <laughs> อาจารย์พุทธทาสถึงบอกไงว่าอย่าไปจริงจังกับชีวิตให้มันมากนะเพราะว่าโดยที่สุดท้ายแล้วก็นี่แหละ เราไม่รู้ว่าชีวิตมันจะเล่นตลกกับเรายังไงอ่ะต่อให้เราเป็นคนแบบมุ่งมั่นมากจริงจังมาก อะไรมากดูแลชีวิตดีมากดูแลร่างกายสุขภาพดีมากแต่เราก็ไม่รู้ว่าว่าอะไรมันจะเล่นตลกกับเราอ่ะ มันเหมือนชีวิตเราแขวนอ่ะชีวิตของมนุษย์นะมันแขวนอยู่บนแบบบนความไม่แน่นอนอ่ะบอกของทุกสิ่งบนโลกใบนี้คือมันไม่แน่นอนเลยพระเจ้าถึงบอกว่า พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าอะไรนะพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า อ่า อนิจจังไงไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน สั่งซื้อทุเรียนสองถุงครับพี่ขอบคุณค่ะพี่กดให้หน่อยทุเรียนทอดถุงใหญ่มากอันนี้อ่ะเดี๋ยวหนูปักให้พี่ทุเรียนทอดถุงใหญ่นะ พี่กดได้เลยเป็นเกรด A พรีเมียมนะคะจันทบุรีพี่บุ๋มขอบคุณค่ะเป็นเกรด A จันทบุรีนะกับมี อ่าปลาอินทรี ซื้อพร้อมกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราส่งให้พร้อมกันได้เลยทุเรียนทอดกับปลาอินทรีทุเรียนทอดของเราจะเป็นเกรด A พรีเมียมนะคะแผ่นเหลืองนวล เนี่ยเหลืองทองเหลืองนวลเลยเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆคัดเกรดพรีเมียม มาให้นะคะอืมการันเตอร์ถูกการันตี ได้เลยแปดร้อยแปดสิบห้าคนขอหนึ่งออเดอร์นะคะถ้าใจดีจิ้มตะกร้าได้เลย ถ้าใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะเออได้ repost แล้วขอบคุณค่ะ ทุเรียนทอดได้ปลาอินทรีได้ขอสักหนึ่งบ้านนะคะถ้าใครใจดีถ้าใครใจดีช่วยอุดหนุนแพรรี่ด้วยนะคะเออ I love TikTok อืม สักหนึ่งบ้านสวัสดีเจโยนะคะสวัสดีเจโยเจโยอุดหนุนปลาสักบ้านหนึ่งค่ะ อุดหนุนปลาแม่ค้าสักบ้านหนึ่งได้ไหมคะ แม่ค้าอยากขายปลาค่ะสักหนึ่งบ้านนะคะสักหนึ่งบ้านสักหนึ่งออเดอร์สวัสดีสาวสารคามค่ะใครใจดีจิ้มปลาอินทรีให้ได้นะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นอินทรีแดดเดียวที่ทอดให้แล้วพร้อมรับประทานเลยปลาอินทรีสดแดดเดียวได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้เลยเหมาะสำหรับคนอยู่ห้องเช่าคอนโดอพาร์ตเมนต์ใดๆนะคะคนที่ไม่มีเวลาทำอาหารก็แนะนำปลาอินทรีนะเป็นเมนูทานง่ายมากๆเลยอุ่นเวฟสองนาทีกินได้เลยหรือไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันทีใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสั่งปลากับทุเรียนไปแล้วขอบคุณพี่ส้มมะนาวพี่ส้มมะนาวเปรี้ยวใจขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะนี่นี่อาหนูปักให้แล้วนะปักปลาให้